ทุกวันเธอให้อาหารหมาจรจัดตัวหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อเธอหายตัวไปอย่างลึกลับ มีเพียงสุนัขตัวนั้นเท่านั้นที่รู้ความจริงทั้งหมด มันจะนำทางไปสู่ความจริงหรือซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัวไว้ เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเปิดเผย ทุกเย็นในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดินดังแผ่วเบา หญิงสาวคนหนึ่งถือถุงพลาสติกใส่เศษอาหาร มือข้างหนึ่งกวักเรียกหมาจรตัวเล็กสกปรก มันสั่นเทาแต่สายตาเต็มไปด้วยความหวัง เธอนั่งลงข้างๆพูดคุยกับมันเบา หาหะ อากาศเย็นขึ้นทุกวัน ใบไม้แห้งปลิววนไปตามแรงลม ทุกครั้งที่เธอมา หมาตัวนั้นจะกระดิกหางด้วยความดีใจ บ้านของเธออยู่ไม่ไกล กระจกหน้าต่างชั้นสองสะท้อนแสงไฟอ่อน หาหะ ในคืนหนึ่ง ลมพัดแรงผิดปกติ ไฟถนนริบหรี่จนแทบมองไม่เห็นอะไร เสียงหวิดหวิวลอดมาตามซอกตึกเก่า หมาจรนั่งรอที่มุมถนน แต่มันรอแล้วรอเล่าเธอก็ไม่ปรากฏตัว ดวงตาเล็กๆของมันกวาดมองไปรอบ หาหะ มันครางเสียงต่ำเหมือนรู้ว่าบางสิ่งผิดปกติ คืนนั้นทั้งซอยเงียบกริบ แม้แต่เสียงแมวก็ไม่มีให้ได้ยิน แสงจันทร์หลบซ่อนหลังเมฆดำหนา ความมืดกลืนกินทุกมุมถนน หมาน้อยเห่าเบาๆไปยังตรอกแคบข้างตึกเก่า หางของมันชี้ตรงราวกับกำลังเตือนภัย ไม่มีใครสนใจเสียงเห่านั้น ผู้คนปิดประตูแน่นหนาปิดม่านสนิท รุ่งเช้า ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วตลาด หญิงสาวเจ้าของข้าวถุงนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครเห็นเธอออกจากบ้านเมื่อคืนก่อน แม่ค้าบางคนกระซิบว่าเห็นเงาคนลากเธอหายเข้าไปในตรอก แต่พอหันไปดูอีกครั้งก็ว่างเปล่า ตำรวจมาตรวจสอบ แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีหลักฐาน ทุกอย่างเหมือนเธอระเหยหายไปกับอากาศ มีเพียงหมาจรตัวนั้นที่ไม่ยอมลุกจากหน้าตรอก มันเห่าต่อเนื่องดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและหวาดกลัว สายตาของมันจ้องไปยังรอยแตกบนพื้นดินเก่า หาหะ เหมือนบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใต้ ตำรวจเริ่มสงสัย จึงนำไฟฉายส่องเข้าไปในรอยแยกใต้ตึกเก่า กลิ่นอับชื้นและเหม็นเน่าคลุ้งขึ้นมาในทันที เสียงข่วนเบาๆดังมาจากด้านล่าง หนึ่งในเจ้าหน้าที่ก้มลงฟังใกล้ หาหะ แล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นซีดขาวในพริบตา เสียงครางเบาๆดังขึ้นจากใต้พื้นดิน เหมือนเสียงเรียกขอความช่วยเหลือแผ่วเบา พวกเขารีบตามช่างก่อสร้างมา เริ่มทุบพื้นซีเมนต์เก่าอย่างเร่งรีบ หมาจรตัวน้อยนั่งเฝ้าอยู่ข้าง หาหะ ตาของมันไม่ละไปจากหลุมเลยแม้แต่วินาทีเดียว เศษซีเมนต์แตกกระจาย เผยให้เห็นโพรงลึกและแคบเหมือนกับอุโมงค์โบราณ กลิ่นเหม็นยิ่งทวีความรุนแรง ลมหายใจของทุกคนเริ่มติดขัด ข้างในโพรงมืดนั้น มีเงาร่างหนึ่งขยับไหวเล็กน้อย มือที่ซีดเซียวข้างหนึ่งค่อยๆเอื้อมออกมาจากความมืด นิ้วเรียวยาวเต็มไปด้วยคราบดินและเศษหิน เสียงหอบหายใจแผ่วเบารอดออกมาจากปากที่แห้งผาก เธอยังมีชีวิตอยู่แต่แทบไม่มีแรงเหลืออีกแล้ว เจ้าหน้าที่สองคนรีบปีนลงไปในโพรง ไฟฉายสั่นไหวไปตามจังหวะฝีเท้าที่เร่งรีบ พวกเขาพบหญิงสาวนอนกองอยู่กับพื้น ผิวหนังเธอเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและบาดแผล ดวงตาเธอเบิกโพลงริมฝีปากสั่นระริก เหมือนพยายามจะเปล่งเสียงอะไรบางอย่างออกมา ข้างกายของเธอ มีรอยเล็บข่วนเต็มผนังโพรง เหมือนกับว่าเธอพยายามขุดหาทางหนีอย่างสิ้นหวัง แต่ทุกอย่างรอบตัวแข็งและแน่นหนาจนไร้ทางออก เมื่อเธอเห็นหมาจรยืนรออยู่ปากโพรง น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอยื่นมือไปทางมัน ราวกับมันคือความหวังสุดท้ายของชีวิต เจ้าหน้าที่ช่วยกันพาเธอขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ลมหายใจของเธอเบาบางเหมือนจะขาดหายได้ทุกเมื่อ ขณะที่พวกเขาอุ้มเธอออกมาจากโพรง บางอย่างในความมืดเบื้องล่างก็ขยับไหวอีกครั้ง เสียงครืดคราดดังสะท้อนขึ้นจากใต้พื้น เหมือนบางสิ่งยังคงวงเวียนอยู่ข้างล่างนั้น หมาจรเห่าเสียงต่ำกัดชายกางเกงเจ้าหน้าที่ เหมือนพยายามจะบอกว่าอย่าเพิ่งจากไป หญิงสาวกระซิบเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน เสียงเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัวจนจับใจ ยังมีอีกคนอยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่มองหน้ากันด้วยสีหน้าซีดขาว แสงไฟฉายสาดเข้าไปในโพรงอีกครั้ง เงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวเคลื่อนไหวอย่างช้า หาหะ เสียงครางเบาๆปนเสียงข่วนผนังดังขึ้นเรื่อย หาหะ อากาศเย็นยะเยือกปกคลุมไปทั่วซอย ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาวในทันที เสียงกรีดร้องแผดลั่นออกมาจากใต้พื้น ดังจนกระจกหน้าต่างตึกสั่นไหว หมาจรหอนยาวดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ไม่ยอมถอยห่างจากปากโพรงแม้แต่ก้าวเดียว ดวงตาเงาดำใต้พื้นจ้องขึ้นมาอย่างไม่กระพริบ เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและความหิวกระหาย ทุกคนยืนนิ่งราวกับถูกตรึงด้วยสายตานั้น ความเงียบปกคลุมทั่วซอยอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหนักๆดังแว่วมาจากส่วนลึกของอุโมงค์ ทีละก้าวทีละก้าวช้าๆแต่มั่นคง เหมือนสิ่งนั้นกำลังไต่ขึ้นมาใกล้ขึ้นทุกที แสงไฟฉายสั่นไหวในมือเจ้าหน้าที่ เงาใต้พื้นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อย หาหะ แขนที่ผอมแห้งผิดรูปค่อยๆโผล่พ้นปากโพรง ตามมาด้วยใบหน้าซีดเผือกดวงตากลวงโบ หญิงสาวที่ได้รับการช่วยเหลือเบิกตากว้าง น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่ใช่คน เธอกระซิบเสียงสั่น มือเกาะแขนเจ้าหน้าที่แน่นจนเล็บจิก เจ้าหน้าที่รีบถอยหลัง แต่แสงไฟทำให้พวกเขาเห็นชัดขึ้นทุกที มันไม่ใช่คนที่ยังมีชีวิต แต่เป็นร่างที่เน่าเปื่อยครึ่งหนึ่งของใบหน้ายุบหายไป มันค่อยๆคลานขึ้นจากหลุม ทิ้งร่องรอยน้ำสีดำเหนียวไว้ตามทาง หมาจรคำรามต่ำ ขนตามตัวมันตั้งชันด้วยสัญชาตญาณแห่งความกลัว มันกระโจนไปขวางหน้าหญิงสาวทันที ยืนประจันหน้ากับร่างปีศาจที่คืบคลานเข้ามา เสียงหอบหายใจหนักๆดังขึ้นรอบตัว เหมือนมีมากกว่าหนึ่งสิ่งในเงามืด จากรอยแยกเล็กๆบนพื้น เงาร่างอื่นๆเริ่มโผล่ขึ้นตามมา แต่ละตัวบิดเบี้ยวผิดรูปร่าง บางตัวลากขาเปื้อนเลือดบางตัวไร้ใบหน้า หมาจรเห่าอย่างบ้าคลั่ง เจ้าหน้าที่พยายามถอยพาทุกคนออกห่างจากปากหลุม หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่นเครือ ที่นี่คือที่ซ่อนของพวกมัน แสงจันทร์ส่องลอดกลุ่มเมฆมืดหนาทึบ เผยให้เห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนจำนวนมากรอบๆซอย แต่ไม่ใช่รอยเท้าของคนเป็น ทุกก้าวเหยียบย่ำเหมือนรอยเท้าสัตว์บางอย่างที่น่าสยดสยอง เงาร่างดำทะมึนเหล่านั้น ค่อยๆกระจายตัวล้อมวงเข้ามาช้า หาหะ หมาจรยืนกร่างแม้ตัวเล็กแต่ไม่ถอยแม้ก้าวเดียว มันคำรามต่ำเตรียมพร้อมจะปกป้องหญิงสาวสุดชีวิต ลมหายใจของทุกคนติดขัด หัวใจเต้นโครมครามแทบระเบิด เสียงกระซิบเบาๆเริ่มดังมาจากทุกทิศทาง ไม่ใช่ภาษามนุษย์แต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ร่างเน่าเปื่อยตัวแรกก้าวเข้ามาใกล้ มือแห้งเหี่ยวเอื้อมตรงมาที่หญิงสาว ทันใดนั้นเอง หมาจรพุ่งตัวเข้าขวางกัดข้อมือเน่านั้นอย่างสุดแรงเกิด เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่นซอย ร่างเน่าเปื่อยสะบัดตัวดิ้นท่ามกลางเสียงโหยหวนสยองขวัญ หญิงสาวกรีดร้องด้วยความกลัวสุดขีด เจ้าหน้าที่รีบฉุดเธอวิ่งหนีออกจากตรอก หมาจรต่อสู้จนเลือดเปื้อนขนสีดำของมัน แต่มันไม่ละทิ้งหน้าที่ไม่ละทิ้งหญิงสาวที่เคยเมตตามัน ขณะวิ่งหนี หญิงสาวหันกลับไปมองเพียงเสี้ยววินาที เธอเห็นเงาดำจำนวนมาก ล้อมรอบตัวหมาน้อยไว้แน่น เสียงหอนสุดท้ายของมันดังขึ้นกึกก้อง ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนหายไปในความมืดสนิท หญิงสาววิ่งไปจนสุดแรง ลมหายใจหอบหนักดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอหันกลับไปมองซอยเก่า แต่ตอนนี้ทุกอย่างเงียบงันราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสียงเห่าไม่มีเงาหมาจรตัวน้อย มีเพียงความว่างเปล่าและความมืดที่หนาวเหน็บ เจ้าหน้าที่รีบพาเธอขึ้นรถ แต่หญิงสาวยังคงหันกลับไปมองไม่หยุด ภาพหมาน้อยที่กล้าหาญยังคงติดตา เสียงหอนสุดท้ายของมันดังก้องในใจเธอ รถพยาบาลแล่นออกจากซอยเก่า ไฟสีแดงสาดกระทบกำแพงตึกร้างเป็นเงาวูบไหว ภายในรถ หญิงสาวกระซิบเบาๆกับตัวเอง ฉันจะกลับไปหาเธอ สัญญา ขณะที่รถเคลื่อนห่างออกไป ภายในเงามืดของซอย ดวงตาคู่หนึ่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตากลมโตสั่นไหวด้วยความหวังเพียงเล็กน้อยที่ยังเหลืออยู่ มันนั่งรอ แม้ร่างกายจะบาดเจ็บแม้จะเหนื่อยล้า หมาจรนั่งเฝ้าทางเดิม ไม่ยอมไปไหน รอคอยวันที่เธอกลับมา รอคอยแสงไฟจากเธออีกครั้ง ท่ามกลางเงามืดที่ยังคงซ่อนความลับน่าสยดสยองเอาไว้ หมาน้อยยังไม่ยอมแพ้ มันยังมีความหวัง แม้ทั้งซอยจะกลายเป็นสถานที่ต้องสาปไปแล้วก็ตาม วันเวลาผ่านไป ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ซอยนั้นอีก ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนเล่ากันว่ามีเสียงหอนเศร้าดังขึ้นทุกค่ำคืน บางคนอ้างว่าเห็นเงาร่างเล็ก หาหะ นั่งรอคอยอยู่ใต้เสาไฟเก่า แม้ฝนจะตกหนัก แม้ลมหนาวจะโหมกระหน่ำ มันก็ไม่ขยับไปไหน ไม่ยอมทิ้งที่ตรงนั้น หญิงสาวที่รอดชีวิตมาได้ นั่งมองหน้าต่างห้องพักโรงพยาบาลในคืนฝนตก ใจเธอเต้นระรัว ทุกคืนเธอฝันเห็นดวงตากลมโตคู่นั้น มันมองเธอด้วยสายตาววอน เต็มไปด้วยความหวังและความจงรักภักดี เธอกำหมัดแน่น ตัดสินใจบางอย่างในใจ เธอจะกลับไป ไม่ว่าจะต้องเสี่ยงแค่ไหนก็ตาม กลางดึกคืนหนึ่ง หญิงสาวลุกจากเตียงโดยไม่มีใครรู้ สวมเสื้อกันฝนเก่า หาหะ ก้าวเท้าออกจากโรงพยาบาลเงียบ หาหะ เธอมุ่งหน้าไปยังซอยเก่า ที่ซึ่งทุกคนห้ามไม่ให้กลับไปอีก แต่สำหรับเธอ ยังมีบางสิ่งรออยู่ที่นั่น ไม่ใช่แค่หมาจรธรรมดา แต่เป็นเพื่อนแท้ที่สละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อเธอ แสงไฟถนนสลัว สายฝนโปรยเม็ดเย็นเฉียบใส่ใบหน้า แต่หญิงสาวไม่หยุดเดิน หัวใจเธอเต้นแรงด้วยทั้งความกลัวและความหวัง ในมือของเธอ มีเพียงชามข้าวเก่าๆใบหนึ่ง เหมือนในวันที่เธอเจอมันครั้งแรก วันที่โชคชะตาของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอเดินเข้าสู่ความมืดที่หนาแน่น เสียงฝีเท้าเธอก้องไปทั่วซอยที่ว่างเปล่า และที่ใต้เสาไฟเก่า เงาร่างเล็กๆกำลังนั่งรออยู่ ดวงตากลมโตสะท้อนแสงจันทร์ น้ำฝนทำให้ขนมันเปียกชุ่มจนแนบลูกกับตัว หมาน้อยเงยหน้าขึ้น เมื่อได้กลิ่นคุ้นเคยที่มันรอคอยมานาน หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา คุกเข่าลงยื่นชามข้าวให้มัน แต่วินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหูเธอ ยินดีต้อนรับกลับมา พื้นดินใต้เท้าเธอสั่นสะเทือน จากรอยแยกเล็กๆบนพื้นถนน เงาดำที่เธอเคยหลบหนีกำลังไต่ขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้มันไม่มาตัวเดียว หญิงสาวหันขวับด้วยหัวใจที่เต้นระส่ำ เบื้องหลังเธอ เงาร่างสูงใหญ่รูปร่างบิดเบี้ยวค่อยๆก้าวเข้ามา เสียงหอบหายใจหนักๆดังอยู่ข้างหู อากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง หมาน้อยขู่คำรามเสียงต่ำ แต่ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนมันรู้ว่า ครั้งนี้มันอาจไม่สามารถปกป้องเธอได้อีกต่อไป หญิงสาวกอดหมาน้อยแน่น สายตาเธอสั่นไหวด้วยทั้งความกลัวและความเจ็บปวด แสงจันทร์ลอดผ่านกลุ่มเมฆ เผยให้เห็นเงาร่างอีกนับไม่ถ้วนที่ค่อยๆล้อมวงเข้ามา แต่ละตัวเต็มไปด้วยบาดแผลเก่า หาหะ ดวงตากลมโบจ้องเธออย่างกระหาย เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงจากโลกอีกด้านหนึ่งที่แทรกซึมเข้ามาในความจริง อยู่กับเราที่นี่ ตลอดไป พื้นดินแตกร้าวใต้ฝ่าเท้า มือเน่าเปื่อยเอื้อมขึ้นมาจากรอยแยกพยายามดึงขาของเธอ หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน ในวินาทีนั้นเอง หมาน้อยเห่าเสียงดังลั่น เสียงเห่านั้นก้องสะท้อนทั่วซอยร้าง ราวกับมีพลังบางอย่างที่ปลุกบางสิ่งขึ้นมา รอยแยกใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือนรุนแรง เงาร่างดำทะมึนเหล่านั้นหยุดชะงักไปชั่วขณะ แสงสีทองสลัวสลัวลอยขึ้นจากตัวหมาน้อย ดวงตาของมันเปล่งประกายอบอุ่น หญิงสาวตะลึง เธอเห็นภาพซ้อนของมันเป็นรูปชายชราในชุดเก่า หาหะ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเศร้าสร้อย เสียงกระซิบใหม่ดังขึ้น เสียงที่อบอุ่นกว่าครั้งก่อน ข้าเฝ้ารอเธอมานาน เธอเท่านั้นที่จะปลดปล่อยพวกเราจากคำสาปนี้ได้ หญิงสาวก้มมองหมาน้อยในอ้อมแขน หัวใจเธอสั่นไหวด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ หมาน้อยหรือชายชราผู้นั้นกำลังมอบโอกาสสุดท้ายให้เธอเลือก อยู่ในโลกแห่งเงามืดนี้ตลอดไป หรือสู้เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกขังไว้ และเมื่อเธอตัดสินใจได้ แสงสว่างสาดกระจายไปรอบตัวเธออย่างรุนแรง เงาดำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แสงสว่างผลักพวกมันถอยห่างออกไป พื้นดินหยุดสั่น เสียงกระซิบมาลายหายไปในความว่างเปล่า หญิงสาวลืมตาขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัด ในอ้อมแขนเธอหมาน้อยหลับตาลงอย่างสงบ ร่างของมันค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงชามข้าวเก่าๆวางอยู่เบื้องหน้า น้ำตาเธอไหลริน เธอยิ้มเศร้าขณะวางมือบนพื้นซอยเย็นเฉียบ กระซิบเบาๆ ว่า ขอบคุณ และในความเงียบสงัดของซอยเก่า เสียงลมพัดเบาๆราวกับเสียงตอบรับแห่งการปลดปล่อย ทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำของหญิงสาวผู้กล้าเผชิญหน้ากับความมืดเพื่อเพื่อนแท้ของเธอ หลายปีผ่านไป ซอยเก่าแห่งนั้นกลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบา หาหะก้องไปตามถนนหินเก่า บางคนกล่าวว่า เห็นเงาผู้หญิงเดินเคียงข้างสุนัขตัวเล็ก ราวกับกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่าง ราวกับไม่เคยจากไปไหนเลย หญิงสาวยังคงอยู่ที่นั่น สถิตอยู่ในซอยที่ครั้งหนึ่งเธอเคยต่อสู้เพื่อมิตรภาพแท้จริง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และสัญญาที่ไม่มีวันถูกลืม แม้เวลาจะพัดผ่าน แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไป แต่บางความรัก ไม่มีวันเสื่อมสลายจากกาลเวลา และในคืนที่ลมพัดแรงที่สุด ถ้าใครกล้ามองผ่านม่านหมอกหนาในซอยเก่า อาจได้เห็นรอยยิ้มจาง หาหะ และแสงอบอุ่นที่ส่องออกมาจากใจกลางความมืดมิด ราวกับว่าพวกเขา ยังคงเฝ้ารอใครบางคนอยู่ที่นั่นเสมอ หลายปีผ่านไป หมอกหนาเริ่มปกคลุมซอยเก่าแน่นหนากว่าเดิม ผู้คนเริ่มลืมเลือนเรื่องราวเก่า หาหะ แต่บางค่ำคืน เด็กๆที่กล้าเดินผ่าน จะได้ยินเสียงเห่าเบา หาหะ เสียงที่อบอุ่นไม่ใช่น่ากลัว ราวกับเสียงเพื่อนเก่าที่เฝ้าเป็นห่วง ตำนานใหม่ค่อยๆก่อกำเนิด พวกเขาเล่าขานว่า หากหลงทางในคืนที่เหน็บหนาว หากใจเต็มไปด้วยความเหงา เงาของหญิงสาวและสุนัขตัวเล็ก จะนำทางผู้หลงทางกลับสู่แสงสว่าง เสียงฝีเท้าเบาๆท่ามกลางสายหมอก กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังในหมู่บ้าน แม้ไม่มีใครได้เห็นชัดเจน แม้ไม่มีใครได้ยินเสียงชัด หาหะ แต่ทุกคนรู้สึกได้ ว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองพวกเขาด้วยความห่วงใย ไม่ใช่วิญญาณอาฆาต แต่เป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันถูกทำลาย และในคืนหนึ่ง เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างที่สุด เด็กชายตัวน้อยที่หลงทางในซอย ได้ยินเสียงเห่าใกล้ๆ หู เขาหันไปมอง เห็นเงาผู้หญิงจับมือเขาไว้เบา หาหะ เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน นำเขาเดินผ่านความมืดออกไปยังแสงไฟของหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมา ตำนานของหญิงสาวและหมาน้อยจึงกลายเป็นเรื่องเล่า ไม่ใช่เรื่องของความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของมิตรภาพความกล้าหาญและการไม่ทอดทิ้งกัน เรื่องราวที่ไม่มีวันเลือนหาย ในหัวใจของผู้คนที่ยังเชื่อในความรักแท้จริง ในเช้าวันหนึ่ง หมอกในซอยเก่ากลับหนาทึบกว่าที่เคย ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นเงาดำเคลื่อนไหวในสายหมอก ไม่ใช่เงาของหญิงสาวหรือหมาน้อยอีกต่อไป เงานั้นสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ รูปร่างบิดเบี้ยวราวกับถูกบิดเบือนด้วยความเจ็บปวด เสียงกรีดร้องเบาๆลอยมาในสายลม แฝงไปด้วยความเศร้าและโกรธเกรี้ยว เด็กๆถูกสั่งห้ามเข้าใกล้ซอย แม้แต่ผู้ใหญ่ยังรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เกาะกุมหัวใจ หญิงชราในหมู่บ้านคนหนึ่ง เล่าว่ามีบางอย่างตื่นขึ้นมา บางสิ่งที่ถูกกักขังมานาน และตอนนี้มันกำลังมองหาเหยื่อรายใหม่ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบงัน ผู้คนต่างหลบอยู่ในบ้านหลังประตูปิดสนิท แต่ในค่ำคืนหนึ่ง เด็กชายคนเดิมที่เคยได้รับการช่วยเหลือ ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากนอกหน้าต่าง เสียงที่คุ้นเคยและอบอุ่น อย่ากลัว เราจะปกป้องเธอ เขาเงยหน้ามองจันทร์เต็มดวงที่ส่องแสงเหนือหมอกหนา และรู้ทันทีว่าหญิงสาวและหมาน้อยยังคงเฝ้ามองดูเขาอยู่ เขาตัดสินใจลุกขึ้น ก้าวออกจากบ้านสู่ความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา พร้อมหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา พร้อมเดินตามเสียงเรียกแห่งมิตรภาพที่ไม่มีวันตาย เด็กชายก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง เสียงหายใจของเขาเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน หมอกหนาที่ปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว แสงจันทร์กลายเป็นเพียงเส้นริบหรี่เหนือศีรษะ ทุกย่างก้าวของเขา เหมือนถูกจับตามองจากเงามืดที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น เสียงเห่าแผ่วเบาดังขึ้นเบื้องหน้า เด็กชายรีบวิ่งตามเสียงไป หัวใจเต้นแรงด้วยทั้งความกลัวและความหวัง ท่ามกลางม่านหมอก เขาเห็นเงาร่างสุนัขตัวเล็กปรากฏขึ้น มันหันมามองเขา แววตาเต็มไปด้วยความเร่งเร้า เด็กชายวิ่งตามมันไปอย่างไม่ลังเล เท้าเหยียบลงบนทางหินเก่าที่ชื้นแฉะ เสียงกระซิบโหยหวนเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง มือที่มองไม่เห็นพยายามไขว่คว้าอากาศรอบตัวเขา แต่สุนัขตัวน้อยวิ่งนำเขาไปด้วยความเร็ว พาเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในซอยเก่าเหมือนเขาวงกต ในที่สุด พวกเขาก็มาหยุดอยู่หน้าอุโมงค์หินเก่าแห่งหนึ่ง ทางเข้าถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาแน่น แต่มีแสงสว่างอ่อนๆรั่วออกมาจากภายใน สุนัขตัวน้อยหันกลับมามอง สายตาของมันเต็มไปด้วยความหวังและคำขอร้อง เด็กชายกลืนน้ำลาย แล้วค่อยๆก้าวเข้าไปในอุโมงค์ด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ด้านในอุโมงค์ อากาศเย็นเยียบจนเหมือนลมหายใจจะแข็งตัว ผนังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกประหลาด เหมือนรอยมือของใครบางคนที่ทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้ว เสียงกระซิบหยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบงันเข้าปกคลุมทุกอณูของอากาศ เด็กชายเดินลึกเข้าไปเรื่อย หาหะ จนไปถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางของอุโมงค์ กลางห้อง มีแท่นหินตั้งอยู่ บนแท่นหินนั้น มีลูกแก้วสีดำสนิทที่ส่องประกายวูบวาบเหมือนมีชีวิต สุนัขตัวน้อยเห่าเบา หาหะ แล้วนั่งลงข้างแท่นหิน เด็กชายรับรู้ได้ทันที ว่านี่คือหัวใจของคำสาปที่พันธนาการหมู่บ้านเอาไว้ เขากำหมัดแน่น รู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างในตอนนี้ ทุกคนทุกสิ่งจะไม่มีวันหลุดพ้นจากเงามืดนี้ได้เลย เด็กชายสูดหายใจเข้าลึก มือเล็กๆยื่นออกไปหาแก้วสีดำบนแท่นหิน ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส คลื่นพลังงานเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้าไปทั่วร่าง ภาพนิมิตพร่าเลือนพุ่งเข้าสู่จิตใจของเขา เห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนร้องไห้อยู่กลางสายหมอก เห็นสุนัขตัวน้อยเห่าอย่างสิ้นหวัง เห็นหมู่บ้านถูกกลืนกินด้วยความมืด เสียงกระซิบกรีดร้องดังลั่นในหัว พยายามดึงมือเขาออกจากลูกแก้ว แต่เด็กชายกัดฟันแน่น ดวงตาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น เขาออกแรงทั้งหมดที่มี บีบลูกแก้วในมือจนสั่นระริก พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน สายหมอกหมุนวนบิดเบี้ยวไปทั่วห้องโถง สุนัขตัวน้อยเห่าดังกว่าเดิม ราวกับกำลังให้กำลังใจ ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน ลูกแก้วแตกร้าวเป็นเสียง หาหะ ปล่อยแสงสว่างเจิดจ้าออกมาจากภายใน แสงสว่างนั้นแผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว กลืนกินความมืดและไล่เงาร้ายไปจนหมดสิ้น เด็กชายถูกกระแทกกระเด็นไปชนผนังหิน ร่างเล็กๆทรุดลงกับพื้นด้วยแรงหมดสติ แต่ก่อนที่สติจะเลือนหาย เขาเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาว เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน อุ้มสุนัขตัวน้อยไว้ในอ้อมแขน แสงสว่างจากพวกเขาค่อยๆลอยสูงขึ้นไป เหมือนจะบอกลาอย่างสงบสุข หมอกหนาทึบที่เคยปกคลุมหมู่บ้าน สลายหายไปอย่างช้า หาหะ ท้องฟ้าเปิดกว้าง เสียงนกร้องว่าวมาแต่ไกล หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ผู้คนยังคงจำได้เสมอ ถึงเด็กชายผู้กล้า และมิตรภาพที่ไม่มีวันตายของหญิงสาวกับสุนัขจรจัด หลายปีผ่านไป เด็กชายเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มผู้แข็งแกร่ง เขากลายเป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน ในทุกวันพระจันทร์เต็มดวง เขาจะวางดอกไม้สีขาว ตรงจุดที่เคยมีซอยเก่าแห่งนั้น แม้ว่าซอยจะถูกรื้อทำถนนใหม่ไปแล้ว แต่ความทรงจำยังคงฝังแน่นในหัวใจทุกคน ชายหนุ่มยังคงได้ยินเสียงเห่าเบา หาหะ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด และบางครั้ง เงาในหมอกบางเบา จะทำให้เขายิ้ม เหมือนกำลังได้รับการปกป้องจากเพื่อนเก่า เขาไม่เคยลืม ว่าเพราะความรักที่จริงใจและความกล้าหาญ เขาจึงมีโอกาสได้ใช้ชีวิต เพื่อส่งต่อความหวังให้กับผู้คนรุ่นต่อไป หมู่บ้านเปลี่ยนไป โลกหมุนต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง แต่เรื่องราวของหญิงสาวกับสุนัขจรจัด ยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นตำนานที่ไม่มีวันลบเลือน เป็นเครื่องเตือนใจว่าความเมตตาเพียงเล็กน้อย อาจสร้างปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ และปกป้องชีวิตมากกว่าที่เราจะคาดคิดได้ ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ลมพัดแผ่วเบาผ่านทุ่งหญ้า ชายหนุ่มยืนเงียบๆใต้แสงจันทร์ สายตาเหม่อมองไปยังขอบฟ้าที่สว่างด้วยหมู่ดาว เสียงเห่าแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง คล้ายคำสัญญาที่ไม่มีวันจางหาย เขายิ้มอย่างอบอุ่น รู้ดีว่าพวกเขายังคงอยู่ ไม่ใช่เพียงในหมอกหรือเงา แต่ในหัวใจของเขาและหัวใจของหมู่บ้าน ตำนานของหญิงสาวและสุนัขน้อย จะคงอยู่ตราบนานเท่านาน เป็นแสงสว่างที่นำทางผู้หลงทาง เป็นความหวังในวันที่มืดมนที่สุด และในค่ำคืนที่เงียบงันเหล่านั้น หากเธอเอียงหูฟังให้ดี เธอจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบา หาหะ และเสียงเห่าอันอบอุ่น ที่ยังคงเดินเคียงข้างกัน ใต้แสงจันทร์อันเงียบสงบตลอดไป